บุญทางในเรียกกายทิพย์เขามารับบุญ ผู้ที่มาทำบุญที่วัดบางครั้งมาคนเดียวมาหลายคนหรือมากับครอบครัวบางท่านมีศรัทธามากทำบุญอย่างสม่ำเสมอแต่เกิดอุปสรรคจากสามีหรือภรรยาหรือพ่อแม่ไม่เห็นดีด้วย บางคนถึงออกปากว่าพระมีเฉพาะที่วัดสแกหรือไงเจ้าอาวาสยังหนุ่มใช่ไหม ร้อยสรรพันเรื่องที่หยิบยกขึ้นมา ผู้ที่ต้องการทำบุญจึงเกิดความไม่สบายใจ เพราะต้องการให้เขาเหล่านั้นได้รับกุศลไปด้วย จึงมาเรียนถามความเห็นของหลวงปู่ หลวงปู่ตอบว่า คนที่เข้าใจก็เห็นด้วยคนที่ไม่เข้าใจก็ไม่เห็นด้วยเอาอย่างนี้พอทำบุญหลายๆครั้งรวมเป็นครั้งเดียวไปบอกให้เขาโมทนาซะ ว่าฉันไปทำบุญมาขอให้โมทนาด้วย ผู้ถามถามต่อไปอีกว่า ถ้าต้องการให้ผู้ที่ไม่สนใจมาทางเดียวกันควรจะทำอย่างไร หลวงปู่ตอบว่า พอเวลาทำบุญก็ให้บุญกับเขาเรียกกายทิพย์เขามารับบุญ เขาเรียกว่าให้บุญในหรือให้ทางใน นานไปเขาก็เปลี่ยนไปเองหรือเราจะให้กับคนที่โกรธเราอาฆาตพยาบาทตัวเราก็ได้ หลวงปู่ยังได้โยงไปถึงการให้บุญแก่ผู้อื่นอีกว่า บุญเป็นของดีเราให้ใครก็ได้ไม่ว่าเจ้านายลูกน้องหรือคนที่เราจะไปติดต่อขอความช่วยเหลือได้ทั้งนั้น บุญคือความสบายใจการสร้างบุญโดยการให้ด้วยจิตใจที่เมตตาคือเป็นคนกล่อมกล่าวจิตใจไปในตัวและเป็นการปฏิบัติธรรมอีกอย่างหนึ่งด้วย แกเข้าข้างในได้เมื่อไหร่แกก็สบายเมื่อนั้น ในการปรารภธรรมของหลวงปู่นั้นท่านไม่ค่อยได้ใช้ศัพท์แสงอะไรท่านจะมีสำนวนที่ฟังเข้าใจง่ายๆแต่จะไปเข้าใจชั้นลึกอีกทีก็ต้องอาศัยภาคปฏิบัติ ดังเช่นครั้งหนึ่งท่านสอนสตรีชาวบ้านคนหนึ่งที่มาปฏิบัติภาวนากับท่านอย่างสม่ำเสมอ ซึ่งแน่นอนเธอไม่เคยศึกษาปริยัติหรือรู้ศัพท์แสงหรือคำบาลี ดังนั้นหลวงปู่จึงเลือกใช้คำที่ชาวบ้านอย่างเธอจะเข้าใจได้โดยท่านกล่าวสอนว่า แกจำไว้นะแกเข้าข้างในได้เมื่อไหร่แกสบายเมื่อนั้น เธอเล่าให้ฟังว่า กว่าเธอจะลึกซึ้งกับคำนี้ได้ก็ล่วงมาจนหลวงปู่ละสังขารไปแล้ว เพราะว่าเธอจะปฏิบัติภาวนาจนรู้จักชัดว่าการเข้าข้างในเป็นอย่างไร เป็นเหตุให้มีความสุขอย่างไร ในขณะเดียวกันก็เป็นเกราะป้องกันทุกข์ได้อย่างไรนั้น ก็ต้องอาศัยความภาคเพียรปฏิบัติสม่ำเสมอเรื่อยมานับสิบสิบปี ยิ่งมาได้ยินได้ฟังคำพระพุทธวจนะที่ว่า วิหารธรรม ก็ยิ่งเป็นสิ่งที่เข้ากันได้เหลือเกินกับการเข้าข้างในของหลวงปู่ ที่แท้หลวงปู่ก็สอนให้เธอรู้จักสร้างบ้านข้างใน และรู้จักหนทางเข้าไปอยู่ ไม่ให้ต้องทุกข์ยากตากแดดจนตัวไหม้เกรียม หรือต้องตากฝนจนตัวเปียกปอนเป็นไข้ เธอเล่าไปพลางน้ำตาไหลมาเอง เพราะระลึกถึงพระคุณของหลวงปู่ที่เธอไม่อาจพรรณนาได้หมดสิ้น มาบัดนี้เธอรู้แต่ว่าหากทุกภัยใดมา เธอก็มีบ้านข้างในที่พร้อมจะให้ความอบอุ่นและปลอดภัยแก่เธอ เธอตระหนักว่าก่อนที่เธอจะหมดลมหายใจ เธอมีหน้าที่ต้องทำบ้านของเธอ บ้านที่หลวงปู่พาให้สร้างขึ้นนี้ให้แข็งแรงขึ้นแข็งแรงขึ้น เพราะเธอไม่รู้ว่าสิ่งที่กระทบที่ต้องเผชิญในอนาคตไม่ว่าความเจ็บความตายมันจะหนักหนาสาหัสสากรรจ์เกินบ้านภายในหลังนี้จะรับมือไหวหรือไม่ หรือเธอยังจะมีแรงความชำนาญในการเข้าบ้านหลังนี้ได้ดีเพียงใดในสถานการณ์เช่นนั้น บ้านที่ต้องสร้างด้วยสมาธิธรรมและปัญญาธรรม แกยังไม่รู้จักข้าจริง ก่อนที่หลวงปู่จะมรณภาพไม่กี่วัน ข้าพเจ้าเดินทางจากกรุงเทพไปถึงวัดสแก ขณะที่หลวงปู่กำลังนั่งสนทนาอยู่กับชาวบ้านราว 4-5 คน ซึ่งส่วนใหญ่เป็นคนค่อนข้างสูงวัย ข้าพเจ้ากราบหลวงปู่ในระยะห่างออกมา และตั้งใจเงี่ยหูฟังหลวงปู่สนทนากับชาวบ้านกลุ่มนั้น เพียงไม่กี่นาที หลวงปู่พูดเสียงดังพอให้ข้าพเจ้าได้ยิน เป็นกึ่งปริศนาธรรมว่า ตราบใดก็ตามที่แกยังไม่เห็นความดีในตัว ก็ยังไม่นับว่าแกรู้จักข้า แต่ถ้าเมื่อใดแกเริ่มเห็นความดีในตัวเองแล้ว เมื่อนั้นข้าจึงว่าแกเริ่มรู้จักข้าดีขึ้นแล้ว เมื่อหลวงปู่พูดจบก็มองข้ามมาที่ข้าพเจ้า เหมือนจะบอกว่าไม่เพียงคุณลุงคุณป้าชาวบ้านที่นั่งอยู่ข้างหน้าท่านเท่านั้น แม้แต่ตัวข้าพเจ้าก็ไม่พ้นข่ายของคนที่ยังไม่รู้จักท่านจริงด้วยเช่นกัน ให้จดจำคำนี้ไว้ให้ดี คำของหลวงปู่นี้เป็นข้อให้พึงสังวรว่า การที่สำคัญตนว่าเรารู้จักหลวงปู่แล้วนั้น อาจเป็นการรู้จักที่ผิวเผิน หรือเป็นการรู้จักเพียงนอกๆ รู้จักแบบเห่อเหิมตามๆกันไป หรือรู้จักบนศรัทธาที่ขาดปัญญา อาจเห็นท่านเป็นเพียงพระศักดิ์สิทธิ์ที่มีเอาไว้อ้อนวอนขอนั่นขอนี่ หรือเสกนั่นเสกนี่ให้เท่านั้น มิได้ลึกซึ้งถึงคุณธรรมของท่าน ไม่ว่าความเมตตาที่กอบด้วยปัญญาของท่าน ตลอดจนความสันโดษ ความอดทน และน้ำใจเสียสละของท่าน ความอ่อนน้อมถ่อมตน การวางตัวเสมอต้นเสมอปลาย ความเคารพเทิดทูนพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ และอุปัชฌาย์อาจารย์ของท่าน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ปฏิภาณในการแสดงธรรม รวมทั้งเจตนาในการแสดงธรรม ที่มุ่งเอาประโยชน์ของผู้ฟังโดยปราศจากการโอ้อวดคุณธรรมของตนเองแม้แต่น้อย อีกทั้งยังปราศจากการมุ่งหวังลาภสักการะ หรือความอยากเด่นอยากดังใดๆ ข้าพเจ้าอดไม่ได้ที่จะระลึกเทียบเคียงกับพระพุทธโอวาทที่พระพุทธองค์ตรัสกับพระวักกลิผู้เฝ้าตามใกล้ชิด พระพุทธองค์ที่ว่า ดูก่อนวักกลิ จะมีประโยชน์อะไรด้วยการที่เธอตามดูร่างกายอันเน่าเปื่อยเน่านี้ วักกลิเอ่ย ผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นชื่อว่าเห็นเรา ผู้ใดเห็นเรา ผู้นั้นชื่อว่าเห็นธรรม ฉันใดก็ฉันนั้น ความใกล้ชิดเพียงอย่างเดียว อาจไม่ใช่เหตุปัจจัยที่จะทำให้รู้จักพระพุทธเจ้า หรือหลวงปู่ครูบาอาจารย์ได้จริง หากแต่การน้อมเอาธรรมคำสอนของท่านมาปฏิบัติขัดเกลาตัวเองจนมีคุณธรรมความดีขึ้นมาในตัวต่างหาก ซึ่งยิ่งฝึกฝนอบรมจิตของเรามากเข้าเท่าใด ก็ยิ่งจะลึกซึ้งถึงคุณธรรมของครูบาอาจารย์เช่นหลวงปู่มากขึ้นเท่านั้น